น้อยสวยมาแน่ก็ไปวัด หาบกระตาขึ้นศาลาเท่านั้นล่ะอีห่ามากก็บ่ถากูพระ คอยว่าจะมาละที่สะดอกสิซอยกูแน่ก็บ่ได้ ข้ามวัดข้ามว่าหาหมู่หาฝูงสิซอยเหลือบ่มี มีอยู่จะบ่เอิญ ก็มึงมาก่อนกู พระไปใส่เบิดละพระ พระได้หน่อยหรือไม่ใหญ่ลงมาหลวงต้องสิให้หรือเฝ้าเดี๋ยวคุณห่มผ้าไว้ห่มผ้าไว้ไม่ใหญ่ต้องให้พระก็เฝ้าเน้นก็เฝ้าบ่เน้น มานั่งปั๊บจัดพระเข่าเรียบร้อยย่อประเคนพระ พระรับเอาอารับพรเด้อสาธุ ยะถาวริวหาปูราสาธุนะแม่ถือเบิร์นะแม่งวนนี่สาธุสาธุ ให้พรบอสแล้วได้ถือเบอร์ก่อน <laughs> ว่าแต่พระให้พรแล้วหันหน้ามาหาเสี่ยวเพิ่น อาหมากมาเขี่ยวในอีหมอ เป็นตะแสบพะโลดตะล่ะ หมากหน้าแดงล้านมันซื้อมาให้พุ่นน่ะ ยำหมากได้ซี่หาค่ำตอนนั้นล่ะ เอาผู้เขาเอายามาสีแน่ ได้ยามาปรับสีเขียวจักสิไว้มองใดบัด ยัดเรายัดอยู่จักสิไว้มองใดบัด มาแต่ยัดยาสีเขียวแล้วกูสิเว้ามึงฟังเด้อหมอ หาเรื่องบาปเลยเด้ กูสิเว้ามึงฟังเด้อหมอเด้อ จะมันกูสร้างอีลูกไผ่กูแห้งแห้งอีปอบมัน เมื่อใดก็ตื่นสวยสวยอีห้ามันนะ หนึ่งเข้ากับพอแห้งแล้วก็เลี้ยงหลานกับพอแห้งแล้วกูเบื่อมันลูกไผ่นี่ เท่านั้นกับบาปน้ำกัน หมู่เพิ่นสมาคมบาป มึงยังไข้เลย ลูกไผ่มึงยังแกงหน่อไม้แซ่บอยู่ คันเว้าเรื่องซัวอุกใจนี่สู้ลูกเขยกูบ่ได้ บักภาคนั่นแห้งเมาบ่เช้า เมามาราธอน บอกว่าให้เช้าเมาเด้อแม่สิแบ่งสวนยางให้ดอกมันก็ครับครับ เมื่อคืนก็เมามาตีสองอีหมอ เมากับบ่ว่าดอกมาหักเสองน้ำเกณฑ์ ตักน้ำล้างหน้าจะได้เจ้าพ่อตอนชิน กูหากแตกตะเดิกผุด นี่บาปน้ำกัน บัดนี้ยายมีบุญกับมาน้ำกันแล้วนั่งบ่ปากแล้วได้นั่งสมาธิ สองเท่าเว้ากันแล้วก็ได้อภาเสนางุ่มปากแล้วก็ <laughs> แล้วบ่เว้านำหมู่ แล้วปล่อยคนขี้บาปโซกัน ผู้ลางคนโซกันหอเรื่องผัวเจ้าของ เฮ้ย บุญอยู่วัดจะบอก บุญอยู่ไส ไม่ไง อยู่วัด อีหยังกับบุญแต่อยู่วัดสะบอกอยู่บ้านก็จะบ่ได้สะบ่บุญ อยู่บ้านก็ได้ว่าแต่ให้อภัยผัวให้อภัยลูก อย่าปล่อยดู บุญบ่ได้อยู่วัดอย่างเดียวดอกถ้าบุญอยู่วัดอย่างเดียวหมามันนอนเฝ้าอยู่นี่มันจะบ่ได้หลายกว่าเฮาบอก โง่ตายปานนั้นได้คนน่ะ